คุณ คุณ ทำอะไรอ่ะ
ผมนึกว่าคุณจมน้ำ ผมกลัวผมจะช่วยคุณไว้ไม่ทัน
ผมไม่บ้าพอจะว่ายน้ำข้ามกลับไปหรอก คุณ
ผมนึกว่าผมเสียคุณไปแล้ว มันเป็นแค่ไม่กี่วินาทีที่ผมหาคุณไม่เจอ แต่ผมไม่เคยรู้สึกกลัวขนาดนี้มาก่อน มันทำให้ผมรู้ว่า ความรู้สึกของผมที่ผมมีต่อคุณ มันมากมายขนาดไหน
คุณจะพูดอะไร
ผมรักคุณ แสนแก้ว
เลิกล้อเล่นได้แล้ว
ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกทีผมก็รู้สึกไปแล้ว ผมมีความสุขเวลาเห็นคุณยิ้ม ผมเจ็บปวด เวลาที่เห็นคุณถูกทำร้าย ผมทุกข์ใจตอนที่ไม่ได้เห็นหน้าคุณ ผมอยากปกป้องคุณอยากอยู่ข้างๆคุณ คุณทำให้ผมเป็นบ้าขนาดเนี้ยถ้าไม่ใช่รักแล้วมันคืออะไร แล้วคุณรู้สึกยังไงกับผม
มันเป็นไปไม่ได้
คุณไม่รู้สึกอะไรกับผมเลยเหรอ
นี่คุณจะมาคาดคั้นอะไรกับผมอะ ผมก็บอกแล้วไงว่าเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้เพราะคุณไม่รู้สึกอะไรกับผมหรือเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราเป็นผู้ชายทั้งคู่ หรือว่าเพราะสังคมเพราะพ่อคุณเหรอ
มันก็ถูกต้องทั้งหมดนั่นแหละ ผมจะรู้สึกยังไงกับคุณอะ มันไม่มีความหมายอะไรเลย สังคมจะไม่มีวันยอมรับเรื่องแบบนี้ แล้วไหนจะเจ้าพ่อผมอีก เจ้าพ่อคาดหวังให้ผมเป็นผู้นำ ให้ผมดูแลตระกูลต่อจากท่าน แต่คุณดูผมสิ แค่เป็นลูกชายธรรมดาธรรมดา ผมยังเป็นให้ท่านไม่ได้เลย
ฟังผมนะแสนแก้ว ในโลกนี้มันไม่มีใครกำหนดได้หรอกว่าเราควรจะรักใคร หรือความรักของเรามันควรจะเป็นแบบไหน คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่เพื่อแบกรับศักดิ์ศรี แบกรับความคาดหวังของพ่อคุณอะ
แต่ความสุขของผม ตัวตนของผมมันทำร้ายคนอื่น มันทำให้คนที่ผมรักเสียใจ
ไม่จริงเลย
วันเวลาไม่ทำฉันเปลี่ยนใจ
คุณแค่เป็นตัวของตัวเอง
ยอมจะทำเพื่อเธอแม้สิ่ง
คุณไม่ได้ทำร้ายใคร
ใด ฉันยังภาวนาวอนจันทราพาให้เธอนั้นกลับมา โอ้ ดังสลักเอาไว้ในหัวใจ ให้ยังคิดถึงวันที่เธออยู่ตรงนี้ ไม่ว่ายามนิทราหรือทุกยามราตรีมีแต่เธอผู้เดียว ภาพเธอยังตราตรึงครั้งนั้นก็คือตลอดไป
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.
ยังคงสวยงามแม้นานสักเท่า
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย